สวัสดีค่ะพี่น้องที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งผ่านมาถึงในระหว่างที่หนูยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ก็ออกมาได้สองสามวันแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาพักฟื้นอยู่แต่อดไม่ได้ที่จะออกมานั่งอัดคลิปนี้ด้วยตัวเองเพราะว่าฟัง คลิปต่างๆที่คสช.ออกมาปฏิเสธ การทำร้ายร่างกายตัวเปิ้ล ไม่ว่าจะเป็นคุณวินไทยเสไก่อูหรือคนคุณสมยศที่ออกมาพูดบอกว่า ตัวเปิ้ลเองไม่มีค่าพอที่จะสนใจที่จะต้องให้ทุกคนสนใจ หรือแม้กระทั่งตัว คุณลุงตู่ซึ่งอนาคตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนต่อไปก็ เข้ามาคุกฝุ่น มา มาพูดเกี่ยวกับตัวเปิ้ล มาเล่นเกี่ยวกับตัวเปิ้ลว่าที่เปิ้ลพูดมามันมันไม่ใช่ความจริง หนูถามว่าทุกคนตรวจสอบดีแล้วเหรอคะว่าที่ทุกคนออกมาปฏิเสธ ว่าเปิ้ลถูกทำร้าย มันมันไม่ใช่เรื่องจริง ยี่สิบเจ็ดวันที่เปิ้ลอยู่ใน เขาเรียกว่าห้องขังที่ทางลูกน้องของคณะคสช.ได้จับตัวเปิ้ลไปพวกทหารที่จับตัวเปิ้ลไปหนูไม่เคยเห็นหน้าพวกคุณเลยแม้แต่วันเดียว ถึงหนูจะเปิดตาหนูก็ไม่เคยเห็นหน้าทุกคนเลยแล้วคุณจะมาบอกว่ายี่สิบเจ็ดวันที่ผ่านมาเปิ้ลพูดโกหก เจ็ดวันที่เปิ้ลถูกทำร้ายเปิ้ลพูดโกหก ทุกคนอยู่กับหนูตลอดเวลาเหรอคะ หนูขอถาม ทางที่ดีหนูว่าตอนเนี้ยคุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยออกมาปฏิเสธออกมาปฏิเสธนักข่าวเสียงแข็งเลย บอกว่าเปิ้ลขออยู่ต่อเองอยู่สามวันโดยการเรียกปรับทัศนคติสามวันเจ็ดวันเปิ้ลก็ทำเรื่องเอ่อขออยู่ต่อ คุณจะบ้าไปแล้วเหรอคะใครจะไปอยากอยู่ในค่ายทหารไอ้ที่คุณให้หนูเซ็นไม่ว่าจะเป็นเซ็นเอกสารใดๆที่อยู่ในระหว่างค่าย คือหนูอยู่ใต้ตีนของทหารน่ะอยู่ใต้อำนาจของทหารหนูอยู่ใต้กระบอกปืนถ้าหนูไม่เซ็นหนูไม่ทำตาม หนูก็จะถูกทำร้ายเหมือนที่หนูเคยถูกมาหนูก็ต้องยอม เพื่อที่หนูอยากจะได้อิสรภาพอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกไม่อยากจะอยู่ต่อข้างในก็รอวันนั้นรอวันที่จะได้ปล่อย แต่คุณกลับมาบอกว่าตัวเปิ้ลเองขออยู่ต่อมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจริงมันไม่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะออกมาปฏิเสธ คือคุณเปลี่ยนประเด็นไปเลยว่าเราอยากอยู่ต่อแต่ประเด็นจริงๆคือหนูถูกทำร้ายร่างกายคุณต้องยอมรับ หรือไม่งั้นคุณก็พูดกับนักข่าว เอ่อในในลักษณะที่ให้กองทัพดูดีก็ได้คุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาพูดเองเลยว่าเออทางกองทัพพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีนางสาวกฤษดาคุณแสนว่าถูกทำร้ายร่างกายโดยทางทหารของคณะคสช.ทางคณะคสช.จะเร่ง จัดหา คณะที่มีความเป็นกลางอย่างเช่น Amnesty หรือ ยู เอ็น หรือ Human Rights Watch ออกมา สอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นระหว่างกับเธอระหว่างที่อยู่ข้างในค่ายทหาร คุณลุงคะพูดแค่นั้นก็ได้ไม่ต้องออกมาปฏิเสธหรอกว่าเออนางสาวกฤษดาไม่ถูกทำร้ายร่างกายอย่างที่เป็นข่าวเธอเสแสร้งเธอโกหก แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูติดอยู่ข้างในยี่สิบเจ็ดวันเนี่ย ทำไมคุณไม่จับติดคุกไปตั้งแต่ตอนนั้นล่ะคุณปล่อยหนูทำไม แล้วอยู่ดีๆหนูออกมาหนึ่งเดือนโอเคหนูอุตส่าห์เงียบมาหนึ่งเดือนคุณยังจับทุกๆคนเข้าไปปรับทัศนคติทำร้ายร่างกายพวกเขาอยู่หนูยอมไม่ได้ที่จะให้พวกเขาเป็นเหมือนหนูหนูก็แค่ออกมาพูดความจริงว่า คณะคสช.ทำร้ายร่างกายตัวหนู หรืออาจจะทำร้ายร่างกายคนอื่นๆแค่นั้นทุกคนร้อนเลยค่ะ รีบหาคดียัดข้อหาอาวุธสงครามให้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังจากปล่อยมาแล้วคุณก็ไม่เห็นยัดข้อหาให้พอหนูออกคลิปแค่วันเดียวไม่ถึงอาทิตย์ คุณกลับยัดข้อหาอาวุธสงคราม อีกสักหน่อยเดี๋ยวคุณก็ยัดข้อหาอาวุธสงครามโดยมีขีปนาวุธมีจรวดนำวิถีมี จรวด ยิง พวกคุณโอ้ยคุณจะบ้าไปแล้วอีกสักหน่อยเดี๋ยวคุณก็ยัดหนึ่งหนึ่งสองให้หนูอีกเอามาหลายๆข้อกล่าวหาก็ได้นะคะ คือณเวลาเนี้ย ความน่าเชื่อถือของทหารมันไม่ได้ มีให้เหลือให้ คนไทยได้ชื่นชมหรอกค่ะ ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าทางทหาร จะไม่ปฏิวัติ จะไม่ยึดอำนาจ แต่ไอ้ที่ผ่านมามันคืออะไร คุณเรียกพวกเขาไปปรับ ไปคุย ไปประชุม ไม่ว่าจะเป็นแกนนำนปชกปปส หรือฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลคุณเรียกเขาเข้าไปพูดคุยพอ ตกลงกันไม่ได้พูดคุยกันไม่รู้เรื่องคุณกลับยึดอำนาจพวกเขา สากลเขาไม่ทำกันนะคะยึดอำนาจโดยวิธีแบบนี้มันทุเรศสิ้นดีแล้วไอ้ที่คุณยึดอำนาจพวกเขาไม่ไม่พอ คุณยังมีการจับกุมแยกขังพวกเขาให้พวกเขาขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์โดยนำผ้าปิดตาโดยไม่ทราบว่า ทางพวกเขาเหล่านั้นเอาไปถูกไว้ที่ไหน นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบออกมาได้ดีแล้วว่าทางคณะทหาร ไม่มีความน่าเชื่อถือให้หลงเหลืออยู่เลย หนูว่า คุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชา เอ่ออนาคต นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยเอาเวลาของคุณลุง ไปแถลงข่าวในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าจะเอาเรื่อง การทำร้ายร่างกายของตัวเปิ้ลมาพูด ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเวทีสากลเถอะค่ะให้สากลเป็นคนตัดสินว่าคณะคสช.หรือคณะทหารที่จับตัวเปิ้ลไปผิดหรือถูกใครกันแน่เป็นคนผิดใครกันแน่เป็นคนถูก เอาอย่างนั้นดีกว่า คุณลุงประยุทธ์อย่ามาชกข้ามรุ่นหรืออย่าให้หนูต้องข้ามรุ่น หนูเป็นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานคุณลุงนะ อย่าให้หนูต้องไปพูดไปชกข้ามรุ่นกับคุณลุงดีกว่า มันอายเขา อีกอย่างหนูรุ่นลูกคุณลุง ไม่อายแทนลูกสาวคุณลุงมั่งเหรอคะอายุไล่เลี่ยกันกับหนู และให้หนูต้องออกมาว่าคุณลุงในลักษณะแบบนี้ หนูก็ไม่ได้อยากจะว่าหรอกค่ะแต่หนูพูดในความเป็นจริงหนูไม่อยากให้คุณลุงมาคุกฝุ่นกับหนู พูดกันไปตามความจริงว่ากันไปตามหลักฐานว่ากันไปตามความจริง เอาเวลาทั้งหมดที่มีเนี่ย ไปพูดกับนักข่าวดีกว่า นโยบายที่ดีๆ นโยบายที่ คุณลุงจะต้องแก้ไขคุณลุงจะต้อง พูด ไอ้ไอ้ที่ว่าอะไรนะหมาตัวละแปดแสนที่คุณลุงบอกเนี่ยเอาเวลานั้นไปไปอธิบายนักข่าวดีกว่าว่าทำไมมันแปดแสน ไอ้ม้าตัวละไอ้ม้านี่ชุดนี้สามสิบกว่าล้านไอ้ซ่อมรถคันละล้าน บ้าไปบ้าไปกันใหญ่แล้วรถซ่อมทีคันละล้านใครจะไปขับโหปะโถ หมาตัวละแปดแสนเอาหมาข้างทางมาเลี้ยงก็ได้ ฝากอีกนิดนึงนะคะผ่านคลิปนี้ไปทางคณะคสช.ไม่ว่าจะเป็นใครก็เถอะไม่ว่าจะเป็น อนาคตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชาหรือจะเป็นโฆษกคสช.หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อย่ามาท้าหนูให้หนูกลับประเทศไทย ในเมื่อตอนนี้ประเทศไทย กำลังอยู่ในใต้อำนาจของทหารใต้กระบอกปืนของทหารใต้ตีนของทหาร เราไปว่ากันในเวทีโลกดีกว่า ใครที่ท้าหนูบอกว่าให้หนูกลับประเทศไทยแล้วไปพูดแถลงข่าวในความเป็นความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น หนูว่าคุณนั่นแหละค่ะไปคุยกับเปิ้ลที่เวทีโลกกันดีกว่าเวทีสากลที่มันเป็นสากลไม่ใช่ไปอยู่ใต้อำนาจของทหารอย่างทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ